สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ วันนี้ก็ เอาน้องบุญเงินนะคะ มาแต่งตัว <laughs> ดูดูน้องงงๆนะคะว่ามันมีอะไรอยู่ที่หัวค่ะ ดูค่ะ พี่บุญชูก็มากวนน้องแล้วก็ใส่เสื้ออย่างหล่อเลยนะคะ พี่บุญชูครับในอากาศที่เย็นๆค่ะแม่น้อยก็ใส่เสื้อผ้าให้กับเด็กๆนะคะ ดูดูค่ะ ไม่ชอบค่ะแม่ไม่ชอบดูเลย หนูไม่ชอบ <laughs> ถอยหน้าถอยหลังอยู่นะคะ ใส่ให้ ให้น้องได้คุ้นนะคะ ให้น้องได้คุ้นว่าอ่า เวลาเราแต่งตัวให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะน้องกำลังแบบ นิ่งๆไปไม่เป็นนะคะ ช่วงนี้กำลังไปไม่เป็นค่ะ <laughs> พยายามแกะออก พยายามแกะออกนะคะ แต่ว่าหลังๆมาก็แม่น้อยก็เอาออกให้แล้วนะคะ เอาออกให้แล้วนะคะ กลัวน้องรำคาญค่ะ แต่ว่าคลิปที่ทำนี้ก็ไม่ไม่ได้นานค่ะ ไม่ได้นาน ค่อยๆแบบให้น้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะใส่ให้น้อง ลองดูค่ะ ลองดูว่าเขาจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้อยก็เลยเนี่ยค่ะ โอ้ยพี่บุญชูก็หล่อเหลือเกินครับ <laughs> ทานตะวันน้อยนะคะ ทานตะวันน้อยของแม่น้อยเด็กตาดำๆนะคะ อึ๊บเอ้ยพยายามจะสลัดออกนะคะ <laughs> พยายามสลัดออกไม่มองหน้าแม่นะคะ งอนแล้วค่ะ งอนแล้ว ตะวันยิ้มแฉ่งเลย น่ารักมากดูค่ะ ดูค่ะ พยายามดึงออกนะคะ <laughs> หน้านี่เข้ากับหมวกเลยนะคะ โอ้ยน้องบุญเงิน ดูพี่บุญชูก็มา ตัวอื่นก็มองอยู่ชั้นข้างล่างนะคะ มองอยู่ชั้นข้างว่า เอ๊ะ อะไรเนี่ย อะไรแปลกๆ แต่ว่าสองคนนี้ไม่ คือแบบ นอนค่ะ ไม่ไม่ได้สนใจอะไร แต่ว่า บุญถมนะคะ เป็นแบบแปลกๆค่ะ เอ๊ะ อะไรอะ อยู่บนหัวเพื่อนอะไร เออ มองใหญ่เลยเนี่ย เด็กสองคนนี้ก็นอนนะคะ อากาศดีนะคะ เนี่ยค่ะ มาเล่นที่เปลค่ะ บุญเงินก็ก็ชอบเปลเหมือนกันนะคะ นอนเมื่อเช้านี้ เล่นเปลอยู่กับเพื่อนๆนะคะ บุญเงินค่ะ ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ หลังจากที่ว่าแม่ให้อาหารอิ่มแล้วอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ชมเด็กๆไปก่อนนะคะ ได้กรงใหม่ได้ที่นอนใหม่ โอ้โห อย่างมีความสุขเลยค่ะ พี่บุญชูอย่างหล่อเลยนะคะ อย่างหล่อเลยค่ะ ใส่เสื้อหล่อที่แม่นุกเอาให้นะคะ ขอบพระคุณแม่นุกมากๆนะคะ แม่แม่น้อยก็เอามาแต่งตัวให้กับเด็กๆค่ะ เมื่อวานแม่นุกก็ซื้ออาหารเปียกให้ค่ะ ก็ขอบพระคุณแม่นุกมากๆค่ะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะแม่นุกนะคะ อันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากคุณยายหมอนะคะ ได้กรงได้เปลค่ะ ให้กับเด็กๆ โอ้ มีที่วิ่งเล่นแบบมีความสุขมากค่ะ แม่แม่น้อยเห็นนะคะ โอ้ นี่ไงคะ อ่า น้องบุญเงินค่ะ เล่นเล่นเปลกับเพื่อนนะคะ โอ้ ชอบชอบมากเลยค่ะ อย่างมีความสุขนะคะ ปัดเก็บกวาดให้สะอาดนะคะ แล้วก็ได้เล่นกันอย่างมีความสุข กินอิ่มหนำสำราญนะคะ โอ้ย สุขกายสุขใจแม่น้อยอิจฉามากเลยค่ะ ชีวิตนี้คือสุดยอดแล้วค่ะ สุดๆ ดีฟินสุดๆ คืออธิบายไม่ถูกเลยค่ะ เห็นแล้วคือแบบมีความสุขแทนเด็กๆมากเลยค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ทุกท่านรักและเอ็นดูเมตตาเด็กๆบ้านสามบุญค่ะ สิ่งเล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะช่วยในเรื่องค่างวดรถ ไม่ว่าจะช่วยเรื่องอาหารการกิน อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ แม่น้อย แม่น้อยก็จะเป็นสะพานบุญให้กับเด็กๆ แม่น้อยจะดูแลเด็กๆ ให้มีแต่ความสุขนะคะ ขาดเหลือสิ่งใดแม่น้อยก็ขอความเมตตาจากทุกท่านนะคะ ทุกท่านอยู่ห่างไกลแต่ว่าถึงจะห่างไกลนะคะ แต่ แต่ความห่วงใยอยู่ใกล้นิดเดียวค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยค่ะ ในโลกนี้ถือว่าเด็กๆเกิดมามีบุญวาสนาที่แบบ โอ้โห สุข สุขจนล้นเลยค่ะ แม่น้อยมองดูคือสุขจนล้น อธิบายไม่ถูกเลยค่ะ แม่น้อยมองดูเด็กก็เด็กๆน่ารัก น่ารักค่ะ กำลังจะเจริญเติบโตนะคะ นะคะ มีที่ให้เล่นนะคะ มีที่ให้นอน ไม่เหงาแล้วค่ะ ไม่ ไม่แบบ ไม่เหงาแล้วค่ะ ถึงเวลาแม่น้อยก็ออกมาเล่นอย่างเงี้ยนะคะ คือไม่เหงานะคะ เล่นเปค่ะ เล่นเปลค่ะ ชอบมากค่ะ น้องบุญเงินค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเสื้อให้ใหม่อยู่นะคะ มีลายใหม่ๆที่แม่นกเอาให้นะคะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็รู้แล้ว
ช่วงนี้เด็กๆก็นอนพักผ่อนหย่อนใจค่ะ แม่น้อยก็ทำอย่างอื่นค่ะ แม่น้อยก็จะออกไปธุระนะคะฝนก็ตกทั้งคืนนะคะ ช่วงนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ